สวัสดีครับ มีเหตุผลมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ที่ทำให้คนที่อยากเป็นนักมวยปล้ำเนี่ยเลิกเดินตามความฝัน ทั้งการถูกตะโกนเรียกชื่อจากคนดูนับร้อยนับพัน ทั้งการได้อยู่บนสังเวียนเดียวกับเหล่าตำนานที่เป็นแรงบันดาลใจ และที่สุดของที่สุดก็คงเป็นการก้าวไปเป็นแชมป์โลกได้สำเร็จ ที่ว่ามาคือการมองโลกแบบเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลย เพราะต่อให้นักมวยปล้ำคนนั้นจะมีชื่อเสียง มีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองมากมายขนาดไหน แต่ถ้าทำงานกับป๋าวินแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าต้องมีอาการไม่ปลื้มเกิดขึ้นบ้างแล้วนะ ในอดีตที่ผ่านมามีนักมวยปล้ำจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่ต้องชอกช้ำระกำใจกับการ book อันห่วยแตก ที่เป็นแบบนั้นไม่ใช่เพราะนักมวยปล้ำเหล่านั้นเห็นแก่ตัว อยากประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงอะไรนะครับ แต่พวกเขาแค่คิดว่าตัวเองควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ หรือเพียงแค่อยากให้วงการที่พวกเขารักเนี่ยก้าวไปข้างหน้า ในวิธีที่พวกเขาคิดว่าถูกต้อง และนี่คือ 10 แมตช์ที่ทำเอานักมวยปล้ำถึงกับขอลาออก part แรกครับ Batista เจอกับ Chris Jericho ในศึก RAW ปี 2008 ในปี 2010 เนี่ย Batista เปิดศึกแบบมหากาพย์กับจอห์นซีนาตั้งแต่ Elimination Chamber ตอนต้นปี แล้วก็ลากยาวไปจนถึง Over the Limit เบ็ดเสร็จก็ 4 ศึกใหญ่ด้วยกัน และในศึก RAW คืนต่อมาพี่ต้าก็ตัดสินใจลาออกจากสมาคมไปแบบดื้อๆ ชนิดที่ทำเอาทุกคนเนี่ยงงกันทั้งบาง แต่ความเป็นจริงน่าตกใจกว่านั้นครับ เพราะเรื่องลาออกเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ต้าอยากทำมาตั้งแต่ 2 ปีก่อนแล้วครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะครับ ในศึก RAW เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนปี 2008 พี่ต้ามีคิวต้องป้องกันแชมป์โลกเฮฟวีเวทกับ Chris Jericho ในแมตช์กรงเหล็ก ทั้งคู่สู้กันอย่างดุเดือด แต่พี่ต้าคิดว่าแค่เนี้ยเดือดไม่พอ มันน่าจะต้องเติมอะไรเข้าไปอีกสักหน่อยนะ คิดได้ดังนั้นก็จัดการกรีดตัวเองซะเลย แต่หารู้ไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ป๋าวินถึงกับปรี๊ดแตก เพราะณขณะนั้น WWE กำลังอยู่ในยุค PG หลังจบแมตช์ทั้งพี่ต้าและพี่โก้ก็ถูกเรียกไปปรับทัศนคติ ผลคือพี่ต้าโดนปรับ แต่ไม่ได้ปรับในเรทธรรมดาทั่วไปนะครับ เพราะวันนั้นเนี่ยพี่ต้าโดนไปถึง 100,000 ดอลลาร์ จากเหตุการณ์ดังกล่าวพี่ต้าเลยตระหนักได้ทันทีว่า WWE ในเวลานั้นไม่เหมาะกับเขาอีกแล้ว ซึ่งในเวลาต่อมาพี่ต้าก็ได้ออกมายอมรับเรื่องนี้ในพอดแคสต์ของพี่โก้โดยบอกเอาไว้ว่า วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ทำให้ต้ารู้เลยว่าสิ่งต่างๆจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปละ CM Punk ในแมตช์ Royal Rumble ปี 2014 ในปี 2011 CM Punk กลายเป็นนักมวยปล้ำที่ดังระเบิด แต่ใครจะรู้ครับว่าหลังจากนั้น 3 ปี เหตุการณ์ทั้งหมดจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังทีน หลังเหตุการณ์ไปบอมพังก็กลายเป็นนักมวยปล้ำที่ได้รับความนิยมทั่วบ้านทั่วเมือง แต่แทนที่จะก้าวหน้าก็ถูกเตะตัดขา แถมยังโดนสมาคมใช้งานอย่างหนักหน่วง จนร่างกายในกรอบเป็นข้าวเกรียบ
เดี๋ยวเก่งกูกรอบมันเข้าเกียบแล้วเนี่ยสัตว์
อาการบาดเจ็บรุมเร้า จนทำให้พังต้องตื่นกลางดึกหลายครั้งเพราะความเจ็บปวด แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ พังก็ยังอดทนขึ้นปล้ำต่อไปเรื่อยๆ รวมถึงในแมตช์ Royal Rumble เมื่อปี 2014 ด้วย เพื่อหวังว่าป๋าวินจะมอบโอกาสในการเป็นคู่เอกปิดโชว์ของ WrestleMania ให้สักครั้ง แต่ความจริงสวนทางกับสิ่งที่พังคิดเอาไว้เลยครับ พังที่โชว์ฟอร์มดีตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่ได้รับโอกาสเป็นคู่เอกของ WrestleMania โดยฟางเส้นสุดท้ายคือแมตช์ Royal Rumble เมื่อปี 2014 นั่นแหละครับ พอหลังจากนั้นพังก็ไประเบิดอารมณ์ใส่ทั้งป๋าวินแล้วก็ Triple H แล้วพังก็ได้สิ่งที่ต้องการจริงๆนะครับ คือการได้ปล้ำเป็นคู่เอกใน WrestleMania แต่คู่ต่อสู้คือพี่ลูกเขยนะ พังบอกคู่เอกในความหมายกูคือคู่ชิงแชมป์ปิดโชว์เว้ย พังที่ชอกช้ำระกำใจก็เลย walk out จากสมาคมไปดื้อๆแล้วก็หายหน้าไปจากวงการมวยปล้ำอาชีพถึง 7 ปี Gail Kim ในแมตช์ Battle Royal เมื่อปี 2011 Gail Kim คือนักมวยปล้ำที่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา สิ่งที่พิสูจน์ได้ดีคือช่วงที่เจ๊แกเนี่ยอยู่กับ TNA แต่ชีวิตของเจ๊ในสมาคมป๋าวินเหมือนโลกคู่ขนานเลยครับ เหตุผลที่ออกมาเป็นแบบนั้นก็ไม่มีอะไรมาก แค่ทีมงาน WWE มีสติปัญญาที่ไม่มากพอ ก็เลยไม่รู้ว่าจะใช้งานนักมวยปล้ำดีๆให้ออกมาเจ๋งได้ยังไง Gail Kim ที่ควรเป็นแชมป์หญิงแบบรัวๆ เลยได้แค่ขึ้นปล้ำหาค่ารถกลับบ้านเท่านั้น ถึงขั้นโดนดองยาวไปเลยก็มีนะ หลังทนทุกข์ทรมานกับการถูกสมาคมมองข้ามมาอย่างยาวนาน ในที่สุด Gail Kim ก็บอกกูไม่ทนแล้วโว้ย จัดการอารยะขัดขืนในศึก RAW เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมปี 2011 มันซะเลย วันนั้น Gail Kim มีคิวต้องขึ้นปล้ำในแมตช์ Battle Royal กับนักมวยปล้ำหญิงแทบจะหมดสมาคม โดยผู้ชนะจะได้สิทธิ์ชิงแชมป์ดีว่าในอนาคต แต่หลังจากที่แมตช์เริ่มขึ้นไปได้เพียงแค่ 10 กว่าวิเท่านั้น Gail Kim ที่ไม่ได้โดนใครทำอะไรทั้งสิ้น ก็กลิ้งลงจากเวทีไปเองดื้อๆ ขนาดกรรมการที่ยืนดูอยู่ยังงงว่าแบบนี้ก็ได้หรอ หลังจากนั้น Gail Kim ก็บอกว่าไม่ปลื้มกับทิศทางของสมาคม และประกาศออกจาก WWE อย่างเป็นทางการ Stone Cold Steve Austin กับ Brock Lesnar ในศึก RAW ปี 2002 3 ข้อที่ว่ามาก่อนหน้านี้คือแมตช์ที่เกิดขึ้นไปแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ข้อนี้คือแมตช์ที่ยังไม่เกิดขึ้น พอ Stone Cold รู้เข้าดันงอนซะก่อน เสร็จแล้วก็กลับบ้านไปเลย สำหรับเรื่องนี้กลิ่นมันตุ่ๆมาตั้งแต่ตอนที่ WrestleMania ครั้งที่ 18 จบลงแล้วล่ะครับ Stone Cold ที่มีกำหนดต้องปรากฏตัวในศึก RAW ก็ดันหายต่อมไปแบบดื้อๆแบบไม่ได้รับการยินยอมจากสมาคมด้วยนะ โดยให้เหตุผลว่ารู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหลือเกิน แต่หลังจากนั้นไม่นาน Stone Cold ก็กลับมาปรากฏตัวตามปกติ หลังจากนั้นกลิ่นที่ว่าก็ยิ่งแรงขึ้น ผ่านการให้สัมภาษณ์ของ Stone Cold ที่โจมตีสมาคม ว่ากำลังเดินไปผิดทิศผิดทาง ก่อนจะมาโดน book ให้แพ้ Brock Lesnar ในศึก RAW Stone Cold เลยบอกว่าได้ทำแบบนี้ใช่ไหมงั้นกูพอละกลับบ้านดีฝ่า Stone Cold ออกมาเผยเรื่องนี้ในภายหลังนะครับ ว่านั่นเป็นการ book ที่ไม่ make sense เอาซะเลย ที่อยู่ๆจะมาให้บล็อกซึ่งเป็นเด็กหน้าใหม่ณเวลานั้น ที่ยังไม่มีการบิวอัพอะไรเป็นเรื่องเป็นราว มาชนะเข้าแบบขาวสะอาดออกทีวี ซึ่งเล่ามาซะยาวเหยียดก็ไม่ใช่อะไรนะครับ แค่ไม่อยากฟันธงว่า Stone Cold งอนสมาคมเพราะว่าแค่เรื่องบล็อกอย่างเดียว แต่น่าจะเป็นเรื่องที่สะสมมานานแล้วมากกว่า Sasha Banks ใน WrestleMania ครั้งที่ 35 Sasha Banks กับเบลลี่คือแชมป์แท็กทีมของลีกหญิงคู่แรกในปี 2019 ก่อนจะมาเสียแชมป์ให้กับ The Iconics ใน WrestleMania ครั้งที่ 35 มีรายงานว่า Sasha Banks เนี่ยรู้สึกผิดหวังมากที่สมาคมตัดสินใจแบบนั้น เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ทำผลงานได้ดีมาโดยตลอด และกำลังปั้นให้แชมป์ใหม่ใส่กิ้งเส้นนี้มีความน่าเชื่อถือ บวกกับตอนนั้น Sasha Banks กำลังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ด้วย พอมาเจอเหตุการณ์ใน WrestleMania ครั้งที่ 35 เข้าไป ทุกอย่างก็ระเบิด นั่นทำให้ Sasha Banks ต้องหายหน้าไปพักใจนานถึง 4 เดือน จริงๆ Sasha Banks ได้บอกกับป๋าวินไปแล้วนะครับว่าต้องการลาออก แต่ป๋าก็บอกว่าไม่ และให้เวลา Sasha Banks 30 วันเพื่อไปคิดทบทวน แต่ว่ามันก็กลายเป็น 4 เดือนไปซะอย่างนั้น สุดท้ายนะครับ Sasha Banks ที่รักวงการก็ตัดสินใจอยู่กับ WWE ต่อไป และสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยปล้ำหญิง 2 คนแรก อีกคนก็คือเบียงกาเบเลีย ที่ได้ปล้ำเป็นคู่ปิดโชว์แบบตัวต่อตัวใน WrestleMania และนี่คือ 10 แมตช์ที่ทำเอานักมวยปล้ำถึงกับขอลาออก part แรกครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ภาพหน้าปกอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาคือ Invisible Man และอย่างที่บอกนะครับว่านี่คือ part แรก ยังไงก็ฝากติดตาม part 2 กันด้วยนะครับ จริงๆ คงลงต่อจาก part นี้เลยอะแหละ ถ้าไม่มีเนื้อหาด่วนอะไรมาคั่นนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ